เอาล่ะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมกันอีกนะครับ อ่า เดี๋ยว เปิดโบนัสก่อนไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้ มันไม่ได้ ต้องเปิดโบนัส เอ่อ เลือกลูฟี่ไปเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น เอ่อ เอา เอเนลแล้วกัน ดูมีอนาคตกว่า คือที่เลือกเอเนลคือมันบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะทำให้ภารกิจเราเสร็จเร็วขึ้นนะครับ จับทีมไปเลย จับทีมไปเลย ไป จับทีมไปเลย อันนี้คือ เลเวล แปดสิบ นะครับ เป็นเหมือนกับธรรมดาเลย ไม่ได้บวกอะไรนะครับ เหมือนกับวัดกันที่ฝีมือนะครับ มาดูแล้วเราจะสู้เขาไหวไหม นะครับ ว้าว โอ้โห ท่านไคโด <laughs> ท่านไคโดนี่ตัวพลิกเกมเลยนะครับ ถ้าสมมุติมีสองธงกับสามธงนะครับ แล้วฝั่งสองธงจะแพ้อย่างเงี้ย ไคโดกระโดดไปปุ๊บดึงธงปึ้ง เรียบร้อย ชนะเฉย
俺たちが相手をしてやる。
<laughs> อันตราย อันตราย
お前は生物として俺には勝てねえ。
ว้าวว้าว โอ้โหคิง
見せてみろ。
คิงร่างนี้ก็เก่งนะครับ แม่งสุดจัดเลย ปล่อยท่า ท่าใหญ่มันอะแรงเหมือนกันนะ กระจายตัว กระจายตัว ปึ๊บ
遅え。
อ้าว เพื่อนดึงธงอ่ะ ดึงก็ดึง เราไปดึงธงนี้ก็ได้วะ ปึ๊บ นี่ยึดธงสองก่อน เพิ่มหลอดก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งไปบู๊ อย่าเพิ่งไปบู๊ อุ้ย อย่างนี้ก็เสร็จสิครับ ตึ้ม อุ้ย ไม่ตาย โอ้ย ไคโดไม่ตาย ไคโด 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 เฮ้ย ไม่โดน ยังไงครับ โอ้โห แหลก บั๊กเหรอ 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 วู้ วู้ อุ้ย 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 โอ้โห แย่แล้วครับ จังหวะนี้ หืม มันหวดกันใหญ่เลยวะ อุ้ย โอ้โห ตาย แม่เจ้า แย่แล้วครับ นะ พี่ก๊อตเอเนล ไหนลองดูดิ โอ้โห ใกล้จัด โอ้โห โอ้โห ตายแล้วครับอย่างนี้ นี่ อุ้ย คุณทำก๊อตได้ไง แพ้เฉย
俺の理解したようだな。
แพ้ตั้งแต่ตาแรกเลยไอ้บ้าเฮ้ย
もう誰に
คุณทำก๊อตได้ไงครับ ได้ที่สองวะ โอ้โห แต้มอย่างน้อย ไม่ไม่ไม่แก้มือ แก้มือ เราจะแพ้ยังไงเราไม่แพ้หรอกคำว่าแพ้สะกดไม่เป็น <laughs> ก็ว่าไป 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 มาดิ เจอกันสักหน่อย
どんな試練も今のため。俺たちが相手をしてやる。
อืม
真面目に
ยังไงครับ
あんたたちの仲間なんて知らないよ。
戦わなきゃ俺たちが相手をしてやる。
เอ่อ โอ้โฮ ไอตัวลูกกวาดเบอร์หนึ่งอะนะครับ ทีมสีส้มอะ โอ้ น่ารำคาญเหมือนกันนะ ถ้ามันเข้ามาแปะปุ๊บ กลายเป็นไอตัวที่ทำอะไรไม่ได้ <laughs> เฮ้ย แต่แชงก์ก็เก่งนะ แชงก์ แชงก์สีน้ำเงินน่ะ เออ ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ค่อยเก่ง มันอยู่ที่คนเล่นแหละครับจริงๆอะ ยืน ยืนเอาหลอดกัน
この戦争を終わらせる。
อืม อุ๊ย ต่อยไม่โดน แย่แล้ว
手強いですよ。
แล้วจะไปสะกิดมันทำไมอ่ะเพื่อน อุตส่าห์ อุตส่าห์ช็อตมันนะ เพื่อนก็ไปสะกิดมันอีก โอ้โห มาดิ เออ มาดิ เฮ้ย ไม่มีท่า ไม่มีท่า <laughs> เฮ้ย มาดิ เออ มาดิ ก็มาดิ เฮ้ย มัน มัน มันเด้งเลือด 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 อืม เด้งเลือด <laughs> เฮ้ย โอ้โห พี่เสือ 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 อุ้ย ของแค่นี้เหรอ ไม่เบาจังอะ ไม่ตีมันเบาจังอะ ทำไมมันเบาจังอะ โอ้ย พี่เสือ พี่เสือเก่งไปแล้ว พี่เสือ มันต้องใส่ของแล้ววะ ทำไมมันไม่ได้อะ เฮ้ย ไม่มีอะ โอ้โห พี่เสือ ห้าสิบเก้าเลยเหรอ พี่เสือ ผมจะเอาอะไรไปสู้พี่อะ <laughs> ตัวมันจะเต็มแล้วอะ อืม
代償は高くつくぞ。
ลูฟี่ โอ้โห กดผิด แม่เจ้า
もう一度おもちゃにしてあげる。
ตายแล้ว
この後に及んで
ก๊อต
あんたも頭割り
ก๊อต
じゃ
人間になって戦ってきなさい。
ก๊อตเดเนลโอ้โห โดนแล้วไง
あんたも頭割り人間になって戦ってきなさい。嫌な感じ。
โดนยันได้ ไอ้เบือก ไอ้เบือก
契約よ、行きなさい。
<laughs>
私弱いと思われ。
เฮ้ยเฮ้ มาดิ ก๊อตก๊อตก๊อตเอเนลก๊อตเอเนล เฮ้ย หนีก่อน สู้ไม่ไหว ดูด ดูด ก๊อตเอเนลก๊อตเอเนลนูด ดูด จืบจืบจืบหุย ใคร ดูต่อ อย่าไปยอมมัน อย่าไปยอมมัน อ้าวตาย อ้าวเราเก่งที่สุดในทีมแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ไอ้เบือกเอ้ย เออ ดูท้องมัน อย่าไปยอมมันเพื่อน อย่าไปยอมมันเพื่อน ต่อยไปดิ ตุ้ม โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้มานี่โอ้โห โอ้โหเลลี่เลลี่ อุ้ยเลลี่ ไก่ไปไหน ยืนครับยืน ยืนถ่วงเวลา สิบวิเฮ้ยอย่าอย่าเสีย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  เอออย่าเสียอย่าเสีย โอ้โหโดนตันหน้าไปหนึ่งที เอ็ม วี พี ไปแล้ว ลาตายไป นี่เทพนิกะ เอ็ม วี พี นะจ๊ะ เห็นป่ะเมื่อกี้แพ้ได้ <laughs> ได้แต้มโคตรน้อยเลยพอชนะปุ๊บโอ้โหแต้มพุ่งเลย นะครับ เหมือนสร้างทีมจะหมดเรียบร้อยไม่มีสิทธิ์ท้าทาย ไม่เป็นไรครับเรา กดท้าธรรมดาก็ได้ battle ทันที เผื่อบางคนไม่รู้นะครับ นึกว่าจะแพ้แล้วเมื่อกี้ พลิกล็อกพลิกล็อก ไหนมาดูซิ โหท่าเสียเปรียบมากเลยว่ะ แม่งสีแดงโคตรเยอะเลย
俺はビスビスの実のビスケット人間。
ว้าวแครกเกอร์ แครกเกอร์แครกเกอร์ อุนติก็ก็เก่งนะบางคนเล่นโคตรเก่งเลยที่พุ่งชนโอ้โหแบบ แรงมาก นะครับการพุ่งชน ผมว่าตัวละครแม่งก็ ส่วนใหญ่ก็เก่งอ่ะเออมันอยู่ที่คนเล่นนะความถนัดของแต่ละคนนะ ตัวตึงมันเยอะตัวตึงมันเยอะ ปึ๊บ
チョコがこぼれちゃう。
แน่ๆๆนายจะดึง
お前たちの逃げ場などどこにもない。
โอ้โฮแย่งผมดึง <chuckles> ดึงไม่ทันเพื่อนทุกทีเลยว่ะ ฝั่งนู้นมาไวว่ะ มาธงกลางเลย
俺のやりたかったこと全部できる。
แฮ่ๆๆๆแฮ่แฮ่โดนไปดิ เฮ้ย อย่าไปสะกิดมันดิ สะกิดมันมันก็ขยับอะดิ โอ้ เพื่อนไม่เป็นเลย อ้าว เรียบร้อย กดผิด ไป เรียบร้อย
私たちは
ลงดิ
俺のやりたかったこと全部できる。
เออ รออะไรอะครับ โอ้โฮ ลูฟี่แม่งเฝ้าสองตัวเลยว่ะ แย่แล้ว อืม หนีก่อน ต่อยอย่างรัว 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 เฮ้ย ผมกันได้ลูกนึง อุ๊ย กระเด็นไกลไปหน่อยนะ อืม มาดิ อื้อ ก็มาดิครับ อุ๊ย โอ้โฮ สามสี่ ตัว ไอ้บ้า อย่างงี้ต้องเหยียบ อย่างงี้ต้องเหยียบ เฮ้ย โอ้โฮ มันดูดเร็วขนาดนั้นเลย มันเยอะ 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 ปึ๊บ เราก็ดูดมันมั่งดิ อย่าไปยอม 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 กลัวอะไรอะ อุ๊ย หน้าหงาย อ้าว เรียบร้อย อย่างนี้เรียบร้อย ดูด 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 ปึ้ง เรียบร้อย อย่างนี้เรียบร้อย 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 เฮ้ย มันมาคืนแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย เราจะแพ้ไม่ได้นะเพื่อน โอ้โฮ ทรงแม่ง ลำบากแล้วครับ ถ้าลูฟี่ยืน เอเนลไม่น่าจะทำอะไรได้นะ
頭かち割って
เอาดูดดิ ดูดดิ เออ ดูด ดูดเข้าไป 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 ดูดดิ ดูดเข้าไป ดูดเข้าไป อ้าว ขัดขวางก็ไม่ได้อีก อื้อฮือ ไปหน่อยดิ ดูดเข้าไป ดูดธง ปึ๊บ นี่ ดูดเข้าไปดิ
全部できる
ดูดเข้าไปดิ แพ้แล้วอย่างเงี้ย <laughs> แม่งเยอะ <laughs> แม่งเยอะเกิน โอ้ย เอ็ม วี พี ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ถ้าแพ้ นั่นไง เห็นมงกุฎเปล่า เห็นมงกุฎเปล่า โห คนเก่งทำไมต้องแพ้ <laughs> มันไม่น่าจะแพ้เปล่าวะ <chuckles> อืม น่าเบื่อจริงๆเลย คนเก่งทำไมต้องแพ้ครับ มา รอบนี้ต้องชนะแล้ว เราจะแพ้ไม่ได้นะครับ เราจะแพ้ไม่ได้ เฮ้ย ตานี้มีโอกาสชนะ เฮ้ย พ่อมาว่ะ หนวดขาวสองตัวเลยพ่อ <laughs> เฮ้ย ผมอยากได้หนวดขาวไอ้ร่างที่ไปบุกมารีนฟอร์ดว่ะ แม่ง แม่งเท่อะ เออ แม่งเท่ จะอัพเวลร้อยเลย <laughs> เก่งไม่เก่งไม่รู้อะ กูอัพไปก่อน เน้นหล่อครับ เราจะไปเขย่าโลก ดูสิ จะไหวกับเขาไหมเนี่ย เฮ้ย เรามีไคโด เรามีไคโด เฮ้ย เราไปฆ่าพ่อดีกว่า <laughs> ผมอยากเจอมานานแล้วอะครับ สี่จักรพรรดิอะ <laughs> อืม วัดปะล่ะ วัดกับลูฟี่ปะล่ะ พ่อ เฮ้ย พ่อมา พ่อมา เฮ้ย พ่อ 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 ปิง ปุ้ง พ่อ พ่อมา พ่อมา เรียบร้อย พ่อ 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 พ่อกระเด็นเลยมึง อุ้ย อุ้ย โดนพ่อสับหัว พ่อโหด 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 นี่ไงคิด โห คิด นายยังไม่ถึงขั้น ผมบอกเลย นายยังไม่ถึงขั้นคิด ดูด ดูท้อง ดูท้อง อ๋อ ป๊อป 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 เฮ้ย พ่อ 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 อ้าว พ่อ พ่อแย่แล้วพ่อ นี่ไงพ่อ พ่อ เป็นไงพ่อ พ่อ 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 อ้าว คิด คิดมาไงเพื่อน อื้อหือ คิดมาว่ะ อุ้ย พี่คิด พี่คิดไปไหน
相手にならない。
นี่ มีว่า โอ้โหย โดนตัด skill โดนตัด skill ดูด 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 ดูธง ดูธง อ๋อ ดูธง <laughs> บอกแล้วไคโดแม่งเก่ง เฮ้ย แย่แล้ว อะไรพวกคุณ ของผม อะไรของพวกคุณ ของผม ของผม อุ้ย ฮ่าไปเลย <laughs> อ่ะ พอก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ หรือจะพูดคุยกันสนุกๆนะครับ อย่างน้อยก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์คุยกันนะครับ สนุกๆ อะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวกับอนิเมะก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่า ว้าว เออ มีคนดู มีคนชมนะครับ ก็ไปละนะครับ ใครเล่นตัวไหนเก่งก็ลองคอมเมนต์กันนะครับ ใครคิดว่าตัวไหนเก่งตัวไหนดีก็คอมเมนต์กันได้นะ เออ เก็บของกัน เล่นวันละนิดนะครับ <laughs> มัน มันก็ขี้เกียจอยู่นะ รอตัวละครเจ๋งๆใหม่ๆมานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ